Win rate แค่นี้แต่มีกำไร 98% เป็นไปได้ไงแล้วเพราะอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ win rate ในระบบเทรด EP 1 นะครับ แล้วเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าระบบเทรดนี้มี win rate อยู่ที่เท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า win rate คืออะไรนะครับ win rate คืออัตราส่วนของจำนวนการเทรดที่ชนะต่อการเทรดทั้งหมดนะครับ ก็อย่างเช่นเทรดเดอร์ A เทรดไป 100 ครั้ง ชนะ 60 ครั้ง แพ้ 40 ครั้ง win rate ของเขาก็คือ 60% นะครับเทรดเดอร์ B เทรดไป 50 ครั้ง ชนะ 30 ครั้ง แพ้ 20 ครั้ง win rate ของเขาก็คือ 60%เช่นเดียวกันนะครับ win rate สามารถบอกอะไรเรา โดยทั่วไปในตลาดนะครับ แล้วก็เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะมองว่า win rate เนี่ยสามารถบอกความแม่นยำของกลยุทธ์ที่ตัวเองเทรดได้ win rate สูงก็แสดงว่ากลยุทธ์มีโอกาสชนะบ่อย แต่การที่มีระบบเทรดที่ win rate สูงไม่ได้แปลว่าไม่เสี่ยงนะครับ ฟังดีๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่เสี่ยง แล้ว win rate สูงไม่ได้แปลว่าจะกำไรเสมอไปนะครับ เราพูดในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดในเรื่องของประสบการณ์ตรงที่ผมมีต่อ win rate และต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและทำกำไรในตลาดได้อย่างเร็ววันเลยนะครับเทรดเดอร์ที่เข้ามาในตลาดส่วนใหญ่ มักหาระบบเทรดที่ win rate เยอะๆ เพราะมองว่า win rate เป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพของระบบ win rate สูงก็กำไรดีใช่ไหมครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะ win rate เนี่ยควรพิจารณาร่วมด้วยกับ Risk Reward Ratio หรือขนาดของกำไรและขาดทุนใน EP ที่ 3 ซึ่งกลยุทธ์เทรดบางกลยุทธ์อาจจะมีการเก็บระยะที่ไกล แล้วใช้ lot size ที่เล็กเพื่อหวังผลกำไร โดยใช้ Risk Reward Ratio เป็นตัวสร้างข้อได้เปรียบในการทำกำไร โดยเทคนิคนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีวินัยและถือ run กำไรไปถึง TP เทคนิคนี้ก็จะเหมาะกับคนที่สามารถทนฟ้าได้ในระยะหนึ่งนะครับ แต่บางกลยุทธ์นะครับเน้นใช้ lot size ที่ใหญ่แล้วเก็บในจุดที่สั้น กลยุทธ์แบบนี้ก็จะเหมาะกับเทคนิคที่ win rate สูงนะครับและเพื่อที่จะชนะบ่อย แต่การเก็บสั้นก็ควรคำนึงถึง Risk Reward Ratio นะครับควรเก็บกำไรในระยะอัตรา1ต่อ1เท่า เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเปรียบในตลาดมากจนเกินไป มาถึง part ในด้านของประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมมีต่อ win rate นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ตามหาระบบที่มี win rate ค่อนข้างสูง เมื่อเจอระบบผมก็ได้นำมา backtest แล้วก็เก็บข้อมูล แต่เมื่อเก็บข้อมูลเป็นรายเดือน อัตรา win rate ของแต่ละเดือนไม่เคยเท่ากันเลยนะครับ win rate ออกมาเดือนที่ 1 90%มันไม่สามารถการันตีได้ว่าเดือนที่ 2 จะ win rate 90%เพราะอะไร นั่นก็เพราะว่ากราฟไม่ได้เคลื่อนที่แบบเดิม จุดเข้าตามเงื่อนไขของเราอาจจะมีมากหรือน้อย เงื่อนไขของจุดเข้าอาจจะทำให้เรา TP หรือบางครั้งก็ขาดทุนติดๆกันได้เช่นเดียวกัน โอกาสที่ win rate จะลดหรือเพิ่มขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเทรดเดอร์ได้เช่นเดียวกัน หากไม่มีการวางแผนที่จะออก lot size หรือทำตามเงื่อนไขของระบบ ด้วยการวาง SL หรือ TP จุดนี้อาจทำให้เงื่อนไขของระบบผิดเพี้ยนไป ด้วยการเทรดด้วยอารมณ์ทำให้ win rate มีการเปลี่ยนแปลงไป เดือนที่ 2 อาจจะลดลงไปเหลือ 80 เดือนที่ 3 อาจจะ 70 เดือนที่ 4 อาจจะกลับมา 90 นะครับ เพราะฉะนั้น win rate เนี่ยสำหรับผมมองว่ามันไม่สามารถเอามาช่วยในการตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในระบบเทรดนั้นๆได้เลย เชื่อว่าพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านก็เคยเจอระบบเทรด win rate สูงๆมาบ้างแล้วนะครับ อย่าง win rate 80-90%ถ้ามันมีระบบเทรด win rate เยอะขนาดนั้น แล้วยังคงสภาวะ win rate ได้มากแบบนั้น และทุกคนเทรดด้วยระบบนั้น ก็ไม่มีใครที่ล้มเหลวในการเทรด มีแต่คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นตัวชี้วัดให้คนประสบความสำเร็จและร่ำรวยจากการเทรด ผมมีคำตอบให้ใน EP ถัดไป ยังไงก็กดติดตามช่อง TP Trading ไว้นะครับ คุณจะมีความเข้าใจและชีวิตในการเทรดของคุณจะมีกำไรมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่จะเห็นว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ backtest เพราะการ backtest ของผมไม่ได้ให้มองหา win rate แต่เพื่อให้คุณจดจำท่าเทรดและทำซ้ำ ยิ่งถ้าคุณทำบ่อย กล้ามเนื้อทางกายภาพของคุณก็จะจดจำนำไปสู่การฝังการกระทำของคุณลงไปในจิตใต้สำนึก การเทรดผมก็มักจะเปรียบเทียบกับการขับรถ คนที่เริ่มหัดขับใหม่ก็จะมีความตื่นเต้น มีหลายอย่างหลายสิ่งที่ต้องจดจำและทำการเรียนรู้ แต่เมื่อเราขับรถเป็นทุกสิ่งอย่างมันกลายเป็นอัตโนมัติ เพราะทุกการกระทำของเราถูกจดจำและบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะบันทึกในสิ่งที่เราทำซ้ำและไม่เลือกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี และสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตใต้สำนึก memory ได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คืออารมณ์ของเรา มันก็เลยส่งผลให้คนที่กำไรก็กำไรอย่างต่อเนื่อง คนที่ขาดทุนก็ขาดทุนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเมื่อคุณขาดทุนควรพักการเทรดอย่าเพิ่งรีบเอาคืน เพราะมันอาจทำให้คุณพอร์ตแตกได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลกำไรของระบบเทรดจาก EP ที่ 1 นะครับ มีกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ win rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าใน EP นี้นะครับผม backtest ผิด time frame นะครับ โดยปกติแล้วด้วยระบบนี้นะครับเทรดใน M5 แต่ก็จะเห็นว่าเอามาเทรดใน M15 ก็ work เช่นเดียวกันนะครับ คลิป backtest อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเร่งเวลาคลิปให้เร็วขึ้น ก็จะเห็นว่านะครับตรงจุดนี้เราเริ่มต้นที่พอร์ต 1,000 เหรียญนะครับ มีการเติบโตของพอร์ตถึง 98% นะครับ นั่นก็คือเราสามารถทำกำไรได้ถึง 980 เหรียญ เกือบ 100% ของพอร์ตนะครับ โดยที่มี win rate อยู่แค่ 60%เท่านั้นนะครับ และออก lot size โดยคุม risk ที่ 10%แต่ในส่วนของ Profit Risk Reward Ratio ที่ผมตั้งไว้นะครับ ในบางครั้งก็จะเป็น TP 1 เท่า บางออเดอร์ก็จะเป็น TP 3 เท่า และถ้าหากต้องการที่จะเอากำไรมากขึ้น ตรงส่วนนี้แนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆทำการบ้านและเก็บข้อมูลระบบเทรด ฝึกซ้อมให้มากไม่จำเป็นต้องใช้ท่ายากก็สามารถทำกำไรได้ การฝึกซ้อมเป็นอีกหนึ่งสิ่ง ที่มืออาชีพในทุกสาขาอาชีพทำกันสำหรับคนที่ต้องการเทรดเป็นอาชีพ คุณต้องฝึกซ้อมด้วยระบบเดียวก่อนนำไปเทรดจริง เพื่อที่กำไรจะได้เพิ่มพูนขึ้นด้วยมือของคุณเอง และไม่ขาดทุนจนทำให้พอร์ตแตกอีกต่อไป เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ